สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพบกับบอลนี่คือเก้า มื้อนี้ก็ ถือว่าบรรยากาศดี และก็สิพาไป หากินคือเก้า มื้อนี้สิพาไปใส่กุ้ง นะครับอุปกรณ์เพียบนะฮะ อุปกรณ์เพียบ อุปกรณ์เขาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง นี่ครับ อันนี้คืออันอันใส่กุ้ง อันนี้ข้างในเขาสิใส่ไอ หัวหานปลาดุกไว้ข้างใน ไปตามไปเลย โอ้ทักเลย อันนี้นะมื้อนี้พามาหากินที่เก้าพี่น้อง มาค้ำพอดี ที่เรียกว่าสิมาแต่เว้นอยู่เวียกลายขนาด ก็เลยมาแบบค้ำๆฟังเสียงกบเสียงเขียดห้องแบบลายขนาดเลย งั้น ตัวเขากับ
แม่นหยังมันอันนี้
อันนี้ย้ำมันกัดมันหายเลย
โอ้
เสียบลงมันจมนี่นะ
บ่คือเป็นอันนี้วะตัวนี้ ได้การเลยบ่
เฮ้ย
ยังบ่ใส่หยังบ่
ใส่แล้วมาจะมาตรงเฮียนแล้ว
เลิกบ่นี่เขาตาย
เออให้มันจมจังหน่อยแล้ว
โอ้ผมบ่ได้เคยเฮ็ดจักเทื่อใด
เออให้มันโอ้ยเร็วๆอีเร็วกว่าอี
พี่บอก
เอาให้มันลิฟต์หน่อยนะเออพอดีพอดีนั่นละ เอ้ย ให้มันจมดินเลย
ฮะ
อย่าให้ทางเข้ามันจมนะ
บ่จมแล้วนะ
บอกว่าอัน นี่นะทางหูมันเข้านะเสียบลึกอะไรก็ได้ มื้อนี้ค่อยบ่ลงน้ำเด้อย่านปีงพี่น้อง ให้ทีมงานเพิ่น จัดการเสียวันนี้ นี่ครับ
มาหามัน
เราชมรถมืออื่นสีมานบ่ บ่เรือสิบ่มานพี่น้องเอ้ย นี่วิธีการใส่ครับบ่ต้องลงเลิกก็ได้ ส่วนมากครับส่วนมากสิไปใส่อยู่หนองน้ำใหญ่ๆตอนนี้หนองน้ำมันบ่ค่อยมีนะช่วงนี้เป็นยามแล้ง ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วครับพี่น้อง ก็ได้ใช้ไฟเปิดค่ายแล้วตอนนี้ นี่ครับใส่กุ้งของเรา นี่ บกล้าลงน้ำผมย่านปีงก็เลยให้ทีมงานเพื่อนลง จะกัสิมานประมาณพี่น้องเลย
เคยใส่เรือนะ
ว้ายมาคือเห่าแค่นี้ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย สีใส่ท่านบ่บุ นี่วิธีการใส่เขาก็เสียบลงไปในน้ำเลย
มันสิอยู่
อยู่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  นี่เสียบลงไปเลย
เหงื่อใส่คือหยัง
เนี่ยใส่คืออาหารปลาดุก ว่าสีเฮ็ดใส่ปลาแดกผัดมันเหม็นโพดนะ
เมื่อมามาน้ำโหลดหาเพื่อ
ก็เลย ก็หัวอาหารปลาดุกดีกว่า
น้องบ่ได้มา โอ้คุ้งคุณน้องตาย
ตอนนี้ก็ย่านบ่ทันพี่น้องเลย ต้องได้ใส่เองเพราะว่ามันมืดค่ำแล้ว สิบ่มีปีงบ่เนาะ ปีงจับแหละเอาแล้ว เลือกซะ โอ้น้ำลึกนะ นี่ครับวิธีการง่ายใส่นี่บ่ยากเลย เสียบอย่างเดียว
ตอนไหนชิมมายามครับตอนไหน
เขาสิมายามอีก นึงก็คือตอนเช้า
เอ้ยต้มมาม่านะมาใส่นะพาลูกพี่มาใส่
ว่าเขาขี้ค้านมายามนะ
เฮ้ย
ว่ามีปีงบ่
ใส่นะคุ้ง ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
รอติดตามอื่นเช้าเด้อพี่น้องว่าสีมานบ่ สบายดียามเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้ประมาณตีห้าครึ่งคือเก้า กำลังสิไปยาม ใส่กุ้งที่เราใส่ไว้เมื่อวานนี่นะ บ่ฮู้สิบานบ่ นี่ครับบรรยากาศยามเช้า ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้น มีเสียงมาเห่าคือเก้า โอ้หลักหัวคือสูงเนาะ รู้สึกว่าสิมานบ่ครับมื้อนี้
โอ้จักได้ครับ
โอ้ สิได้กินบ่เนาะ
วันลักมองกูนะ เบิ่งตอนเช้า
กำลังวิจัยอยู่ว่าสิ แนวใด
อยู่ในนี้กระสอบเนี่ยดี
บ่เฮาเอา ถือเอานั้นก็ได้ ถือมันมีสายอยู่
โอ้มีไรผู้ไหนผู้นะเต้นอยู่ผู้นะ
โอ้
โอ้ยกินเมนูกุ้งเต้นแล้วตอนนี้
มีตัวนี้มี สี่ห้าตัว แต่ว่าเราใส่หลายอัน
โอ้ตัวนี้ก็ได้ดี ตัวสองตัว
มันบ่ เอ๊ะมีมีหูอยู่
มาตัวสองตัวที
มีเก็บนะครับ ก็เก็บไปทั้งหมด ที่เก็บเลยนะครับ
โอ้หลัง วางหาหกตัวเลย
ตอนที่เพิ่น
โอ้ตัวนี้หูพี่
ว้าย
เต็มเลย
เป็นหมานครับโอปลาซิวเลยนี่
ว้า เนื้อกุ้ง
นี่ครับ มายามรับเช้า
ก็คือมีแต่ปลาซิว
ปลาซิวแบบนี้ บ่ลงผมมันหนาวมื้อนี้ บรรยากาศมันรู้สึกว่าเย็นๆเป็นคนถือดีกว่า
ซาเลิกกี่วะน่ะ
ตอนนี้บริษัทเหรอ น้ำมันลึก โอ้มันใส่ไกด์เดี๋ยวโพสทางนั้นนะ
โอ้มีเลย มันบ่มันแบบเกลียดเขาทำทุก
ใส่อัตราค่าเฉลี่ยเนาะ หรือทางภาพปะ หมันบ่เนาะ
โอ้ตัวง่ายอยู่เนาะ ง่ายอยู่
แม่นยังคุณคุณรักยามบ่เหรอ ตั้งกระทิงนี้
หาย
คือบ่มีตัวนี้เหรอ ไม่บ่
โอ้ ป้ามีหอดหอยบัดนี้
คุยว่าสาวหกครับไปแล้ว
แม่นล้างผมถึกล้าง
มาแล้ว
ดูออกเบิดบ่
นี่ครับผลงานเฮามื้อนี้
ร้อย
ประมาณรางละสี่โตห้าโตนี่แหละ
จะมีเข้าอันใดเลย
หลายโพดบ่
ใส่ตั้งหลายพี่น้องเอ้ย
ของเอเล่
ใส่จากประมาณ
จะสิพอกินอยู่บ่
ประมาณสิบนี่ก็พอดีเนาะอยู่นี่
แม่น
ไปเดี๋ยวเราไปเทเบิ่งอยู่เถียง
แล้วมันมันมีแต่สลามนะครับ
เอ้ยนับผมไม่เหรอ
เดี๋ยวสิถ่ายตอนถามนำเนาะ
โอ้
อันทางมาหยากลำบากปานนี้เดะ
ทีมงานหากินมาน เธอน่าจะสิพาพี่น้องไปหากินอย่างเนาะ สงสัยสิได้ไปหาเฮ็ดแล้วยามนี้
ใส่ได้เลยกัน ผักหวาน
ผักหวานหาแล้ว
ใส่เทิงว่ะ
อืม เก้าหกเหรอ อ๋อ มาครับพี่น้องวันนี้เฮาสิลุ้นกันว่า
เอ๊ะมันมี
สิได้จักตัว
เงินออกน้ำหลุดไปหรอ
อืม
ว่ามาอยู่นะเจอเลย
ว่าประกัดเท่าใดบ่บัดนี้
เจอเลยเดี๋ยวเลยจังเร็ว
อืม
ประคัดได้
อ้าวคือบ่มีซะโอ้ยอันนี้ออกเนี่ย มาโมบุ เล่าไปนะ ช่างจะเติมตรงนี้ครับผม มา
โอ้ปากกระเด้อ
เนี่ยปากกระเดือ
มานโมบุ เฮ้ยนี่ พอมกอะไรนี่ฮะ
อืมเฮ้ย
อ้าย ของ
มันเข้าไปกินหัวหานมันเนาะปลาซิวเนาะ
โอ้ยพอเอาไปใส่ในห้วยครับที่เดียวหอยเข้าไป หอยขั้น สี่ห้ากรัมครับประมาณ กับกับปูเออกับพยากับปูนะไปใส่เลย มันของพ่อฮะ มีแต่กับปูขี้เล็กอยู่นะเต็มอยู่ มาอยู่เด้อ
กุ้งคือกุ้งห่วยนี่เนาะ
ครับ น้ำมันใส
พะ
มันแห้งน้อย
เอาเราไป เอาไปทอดใส่ไข่เอามันจังหลาย
ทอดกุ้งนี่นี่พี่
อืม
เขาพี่ลึก
เอาอันนี้ไปทอดใส่ไข่
เอ้าทอดใส่ไข่นะแซ่บได้
แม่นติ
อืม
บ่เคยกิน
ก็แต่กุ้งมันบ่อิ่มเลย <laughs> แกงในกระสดน้ำหลายๆบ่มีไป บ่มีเลย ป่านบริษัทตัวนี้
ใส่หลายโพดบ่มันยากเดี๋ยวเข้าบ่
แต่ว่าสิเข้าปอกไหน
ดีด้วย
เธอน่าจะจากสิบนี่
เอาสวิงหั้นนะไปสอนเอานะ นี่น่ะมัน
ลองรุ่นรุ่น
คืออยู่ในอันนั้น ปลาบ่
ป่าบ่มีครับ
ฮะ
มีฮอดแมงสาบบ่พี่ในนี่
นี่เด้น่ะ
หรือมันมีในน้ำบ่
โอ้ยจะอยู่ในนี้นะ โอ้โหมกอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้ โอ้มันกินจนหมดตัวนี้ฮะ
บ่แม่นลืมใส่บ่ตัวน่ะ
มาใส่หัวอัน ถ่ายกล้องอยู่วะ
<laughs> ถ่ายอยู่
<laughs> สาวสี่ล้านวันนี้สาวหกล้านเนาะ
นี่ครับพี่น้องได้หลายขนาด ได้ทุกอย่างครับปลากัดก็ได้ เออ ปลาก็ได้นี่นี่ หอยก็ได้อีกปูก็ได้พูนะ
ได้ซุอย่าง
โอ้
ได้ทุกอย่าง
ไปพยายามเบ็ดโอ้
มากับบารนี้พามาที่เก่า เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสิพาไปหากินหยัง รอติดตามชมตอนต่อไป สำบายดี